คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
เอาดีๆเลยพูดดีๆนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิว นี่นะคะของที่ได้มาวันนี้ ก็จะมีโคอาล่ามาสวันนี้ แล้วก็มีชีสแฮปปี้มิลแล้วก็มีสนุป
Happy Meal
ปี้
แก๊งสนูปปี้วันนี้ได้เป็นตัว peppermint มานะคะ
มันมีมา
อันนี้เป็นเต่านินจาของปีที่แล้ว
แล้วเริ่มจาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราขอแกะอันนี้ก่อนเลยใช่ไหม
ได้ มาช่วยแกะนะ เป็นโคอาล่ามาร์ชนะครับ
เป็น
เป็นแบบบอล
แบบว่านะคะ
พอดีเลยเอาไว้ใส่ของ
นี่ว่าแบบ
ว้า
มัน
ว
น่าเล่นมากเลยก็เลยอยาก
มีสองสีเป็นสีม่วงกับสีส้ม ให้ดูลายก่อนนะ โอเคไหมให้พ่อดูลายนี้ก่อน ดูลายสีส้มก่อนใกล้ๆ ชิง
แล้วลายสีว่าไง
สีม่วงมีลายไหมครับ ลายเดียวกัน เป็นที่วาง โอ้โห
โดนระเบิดออกมาเลย
ข้างในมีกี่ห่อ
ระเบิด สองห่อมั้ง
เป็นแบบนี้
เหมือนจานเลยอย่างเงี้ย
เหมือนจานเหรอ เอาไปใส่ข้าวกินดีไหม
เอาไว้ใส่โคลามากินนี่แหละ
ก็คือจะเดี๋ยวเรามาลองเปิดดู
ขอกินอัน
ว่าสีอะไรเป็นรสชาติไหนดีไหม
รสชุดสีน้ำตาลน่าจะเป็นรสช็อกโกแลตมั้ง
ไม่นึกว่าสีม่วงอ๋อที่จริงข้างหน้าเขาก็บอกเราแล้วแหละว่ามันเป็นสองรสชาติก็คือสี ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ ว้าว อ่ะโชว์สักตัว
มันเป็นแบบ นี้นะครับแบบนี้
เจ๋งมาก
เห็นมีถึงเราจะเทใส่จานนะครับ
อ่ะใกล้ๆพ่อบอกว่าไม่เห็น ทางนี้ครับ อันนี้สีน้ำตาล จะเทเหรอ
เทใส่นี่นะ
ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ อ่ะเทเลยก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องรีบกินให้หมดก่อนที่เชื้อโรคมันจะเกาะกลุ่มไหม หมดยัง
นี่หมดแล้วนะ
แล้วอีกซองหนึ่งอ่ะ แกะเลยเนาะ เทียบกัน
เอา
แค่อันเดียว
อันนี้ก็เป็นสีชมพูก็คงจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบไม่ใช่เหล็ก มันก็เป็นแบบอะไรไม่รู้อ่ะ ก็น่าจะไว้ใส่ของได้นะคะ น่ารัก ลายน่ารักดี มีโคล่ามา3ตัว รสชาติเป็นไง อร่อยไหม เสียดายไม่มีของเล่นนะ ที่จริงน่าจะแถมโคล่ามาของเล่นสักตัวหนึ่งนะลูกเนาะ จะได้คุ้มกับราคาหน่อยนะ ไหนเราก็จะชิม
อร่อยอ่ะ
อันนี้เป็นโคอาล่ามาร์กำลังอยู่ในถุงเท้า อยู่ในถุงเท้า ของคนได้รูปอะไรครับ กำลังทำอะไรอยู่ อันนี้หัวใจปัก มีเอาธนูมาปักหัวใจ <laughs> น้องขุนพลได้อะไรลูก เหมือนมันกำลังนั่งปวดท้องอื้ออยู่อ่ะ <laughs> คนละอันนะ
อืม
แกะอีกไหม แกะสตรอเบอรี่ลูก
อืม อืม
เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะครับ มันก็ขอปิดก่อน ลายสีส้มเป็นตูดนะครับ แล้วก็ยังมี เราเดินผ่านร้านแมคโดนัลล์นะครับแล้วมันมีของเก่าเอามาวางขายแล้วก็เลยจัดมา2อัน ก็คือตัวนี้ น่ารักไหม นี่ peppermint Patty นะครับ ของปีที่แล้ว มีล้อด้วยนี่ไงล่ะแต่ว่ามันคงจะไม่ไปหรอกเพราะว่า มัน พื้นมันไม่เรียบนะคะมันไม่ลื่นอีกตัวนึงเล่นยังไงลูก น้องขุนพลมาโชว์หน่อยเร็ว
นะครับก็ถอยหลังตรงนี้จะมีปุ่มนะคะ
อันนี้ได้มาวันศุกร์ที่ผ่านมา อันนี้ของเดือนพฤศจิกา 59
อันนี้นะครับเป็นเต่าแดงนินจานะคะเดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะแกะเป็น
ตัวนี้ชื่ออะไรครับเต่าตัวนี้
ชื่อลีโอนาร์โดค่ะ
ลีโอนาร์โดเดี๋ยวจะเอาไปเป็นแก๊งเดียวกันกับของเดือนที่แล้วเนาะ
นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่จะถือมีดาบสองอันนะครับแล้วก็จะถอดได้นะครับ นี่ครับแบบนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นสีน้ำเงินอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นโล่ใช่ไหมครับ
ข้างหลัง อ่านว่าลีโอข้างหลังเป็นลาย
นี่นะครับ
แบบนี้
นี่นะครับส่วนอันนี้จะเป็นดาวดินจานะครับ นี่กำลังต่อสู้อยาก
มีมีดสองด้านเลย
นี่นะครับใส่กลับคืนก็
เราไปเจอเขาขายอยู่ตัวละ39 บาทนะครับ
ใช่แล้วก็จะไป
ถ้าใครเจอที่เขาขายถูกกว่านี้ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ จะไปตามหาสะสมเก็บไว้
นี่นะครับเป็นแบบนี้นะ
ตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้ก็น่ารัก
เป็นชุดเซ็ตแฮปปี้มิลหมดเลยขุนพลเป็นแฟนแฮปปี้มิลนะเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแฟน
แฮมเบอร์เกอร์ก็อร่อยด้วย หมดหรือยังของวันนี้ที่ได้มา
ยังไม่หมดทิ้งแค่นี้ยังมีตุ๊กตาหมี
หนู <laughs> ตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่อตุ๊กตาหมี
อันนี้คือเก่ามากแล้ว <laughs> เวลามันโกรธมันแปลงร่างได้ด้วยนะตัวเนี้ย แปลงร่างกลายเป็นอะไร
แปลงร่างกายเป็น คาบิกอนนั่นเอง
<laughs> คิดเองเออเองไม่ใช่เรื่องจริงนะคะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวขุนพลจะหาอะไรใหม่ๆมารีวิวอีกนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
คือ
บ๊ายบายส่งจูบด้วย จุ๊บ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย